จะทำให้ตาบอดอะไรเลยไหมจริงๆไม่ขนาดนั้นมันเกิดมาจากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมใช้ตาต่อเนื่องนานบางคนก็อาจจะเกร็งกระตุกกล้ามเนื้อกระตุกรอบๆตาได้หรือคุณภาพในการมองเห็นความคมชัดเนี่ยเริ่มไม่ค่อยคมชัดเป็นหายๆถ้าเราใช้สายตาต่อเนื่องนานๆเนี่ยอันเนี้ยเราก็ควรจะพักบ้าง สวัสดีค่ะแพทย์หญิงศศิใหญ่สว่างนะคะเป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตาค่ะ ก็อย่างที่เราทราบมีชื่อคำว่าล้าใช่ไหมคะเหมือนกับล้าเนี่ยถ้าเราเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือเป็นภาวะเมื่อยล้าเช่นเราออกกำลังกายนานๆเราถือของหนักๆเราเดินไปทางไกลอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเมื่อยล้าภาวะตาล้าก็เช่นเดียวกันนะคะคำว่าล้ากับตามารวมกันก็แปลว่าเราเนี่ยใช้ตาต่อเนื่องนานๆจนตาของเราเมื่อยล้าหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้นานแต่เราใช้ตาในสภาวะที่ไม่เหมาะสมเช่นจอสว่างแสงน้อยหรือเรามีค่าสายตาผิดปกติเช่นมีสายตาเอียงเยอะๆสายตาสั้นยาวบวกลบเยอะๆแบบนี้แล้วเราไม่ได้แก้ไขเราก็เลยต้องเพ่งแบบนี้พอเพ่งต่อเนื่องนานๆก็คือตาล้าสรุปว่าตาล้าเนี่ยสาเหตุมี2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกใช้นานมากๆจนเขาล้าหรือกลุ่ม2ไม่ได้นานขนาดนั้นแต่สภาวะไม่เหมาะสมก็เลยล้าก็จะเป็น2กลุ่มของภาวะตาล้าค่ะ ก็คือจากชื่อและล้าเมื่อยล้ามันเป็นยังไงใช่ไหมคะก็คือพอเราใช้ต่อเนื่องนานๆเราก็จะเริ่มรู้สึกเมื่อยนึกถึงการยกเวทหรือเราทำอะไรต่อเนื่องนานๆที่เราเมื่อยล้าเราก็จะเริ่มมีอาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อรอบเบ้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ต่อเนื่องนานๆบางคนก็อาจจะเกร็งกระตุกกล้ามเนื้อกระตุกรอบๆตาได้หรือคุณภาพในการมองเห็นความคมชัดเนี่ยเริ่มไม่ค่อยคมชัดเป็นหายๆนะคะไปจนถึงว่าใช้ตาต่อไม่ได้ละต้องพักดีกว่าแบบนี้คืออาการของตาล้าค่ะ แน่นอนก็คือทุกท่านที่อยู่กับหน้าจอนะคะถ้าตอนนี้ทุกท่านที่กำลังดูอยู่เอ๊ะเราอยู่กับหน้าจอในมือหรือเปล่าถ้าเราต้องจ้องหน้าจอตลอดทั้งวันหรือทำงานที่หน้าจอตลอดทั้งวันเนี่ยแบบนี้แน่นอนมีโอกาสที่จะล้าได้จากการใช้สายตาต่อเนื่องนะคะและอีกกลุ่มนึงที่บอกว่าเกิดจากสภาวะการใช้สายตาที่ไม่เหมาะสมเช่นเราอาจจะมีสายตาเอียงเยอะๆมีสายตายาวสายตาสั้นเยอะๆแต่เราไม่ทราบเราก็จ้องไปเรื่อยๆใช้การเพ่งแบบนี้เพ่งเยอะๆกล้ามเนื้อที่ตาเราทำงานหนักเราก็มีตาล้าได้หรือคนที่บอกว่าใช้หน้าจอสว่างมากๆเลยในห้องที่ปิดไฟแบบนี้นะคะตอนที่ตาเรารูม่านตาเราเจอความสว่างมากๆของหน้าจอรูม่านตาของเราต้องหดเล็กในขณะที่พอเราหันไปมองรอบๆห้องมันมืดใช่ไหมคะในสภาวะความมืดรูม่านตาต้องขยายทีนี้รูม่านตางงเดี๋ยวหดขยายหดขยายแบบนี้ก็ทำให้เกิดตาล้าได้หลักๆก็จะเป็น3กลุ่มนี้ที่มักจะมีอาการตาล้า ก็ง่ายที่สุดเลยก็คือการฟังจากประวัตินะคะพอเราได้ฟังว่าใช้นานๆแล้วเริ่มมีอาการเมื่อยล้าแต่พอพักปุ๊บนอนพักไม่ได้ใช้สายตาวันหยุดไม่ได้จ้องหน้าจอเนี่ยหายอาการเป็นปกติเลยแบบนี้อาการบ่งชี้ชัดเจนว่าล้าจากการใช้สายตาอันนี้ก็จะเป็นตาล้าแต่ถ้าเราจะตรวจประเมินเพิ่มเติมอันนี้เราก็อาจจะตรวจประเมินเรื่องของค่าสายตาต่างๆเช่นสมมุติเราไปวัดสายตาปุ๊บเอียงเยอะมากเลยสายตาเป็นบวกหรือลบเยอะมากๆสั้นหรือยาวแบบนี้แต่เราไม่ได้แก้เลยเราใช้ตาเปล่าจ้องหน้าจอแบบนี้ก็อาจจะบ่งชี้ว่าเราต้องเพ่งซึ่งนำมาซึ่งภาวะตาล้าได้ พอเราตาล้าใช้ต่อเนื่องนานๆปวดเมื่อยเกร็งก็แล้วยังฝืนใช้ต่อไปอีกเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้รู้สึกยิ่งปวดมากขึ้นยิ่งเกร็งกระตุกนะคะจนไปถึงสุดท้ายไม่ไหวและทำงานต่อไม่ได้ต้องหยุดต้องพักเลยนะคะก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ฝืนถึงขนาดใช้ตาไม่ได้ค่ะ แน่นอนสาเหตุก็คือเกิดจากการที่เราใช้สายตาต่อเนื่องนานๆหรือสภาวะไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการที่ต้นต่อนะคะเช่นบอกว่าถ้าเราใช้สายตาต่อเนื่องนานๆเนี่ยอันเนี้ยเราก็ควรจะพักบ้างพักนี่ไม่ใช่หมายถึงหยุดงานนะคะแต่ว่าพักสายตาเรื่อยๆโดยที่เขาก็จะมีสูตรในการพักสายตา20 20 20แบบเนี้ยเช่นเราโฟกัสที่ใกล้20วินาทีเขาจะให้เราเปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่ไกลอย่างน้อย20ฟุตหรือเท่ากับ6เมตรเป็นเวลาอย่างน้อย20วินาทีแบบเนี้ยเราก็จะช่วยจากโฟกัสใกล้กล้ามเนื้อเริ่มเกร็งแล้วเหมือนยกเวทแล้วก็มี relax บ้างไปมองไกลบ้างแบบเนี้ยก็จะช่วยนะคะรวมถึงการปรับสภาพแวดล้อมด้วยเช่นบอกว่าหน้าจอสว่างในห้องมืดเราก็ควรจะปรับความสว่างให้พอๆกันระหว่างหน้าจอและบรรยากาศของห้องนะคะรวมถึงคนที่มีค่าสายตาผิดปกติโดยเฉพาะกลุ่มที่เอียงเยอะๆยาวแบบเนี้ยควรที่จะแก้ไขแว่นเพราะ2กลุ่มเนี้ยถ้าเราไม่แก้เนี่ยก็จะมีการเพ่งที่นำมาซึ่งภาวะตาล้าได้ค่ะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ค่ะหรือเพิ่มเติมตาล้าเหมือนกับเราบอกว่าเรายกเวทเราออกกำลังเยอะมันกล้ามเนื้อมันเกร็งมันตึงมันเมื่อยมากการประคบอุ่นรอบดวงตาเพื่อยืดคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตานี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน พอเรารู้สาเหตุแล้วมันเกิดมาจากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมใช้ตาต่อเนื่องนานอันนี้เราก็อยากที่จะป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคและก็ต้องมารักษาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตือนตัวเองไว้ตลอดเลยให้พักสายตา20 20 20เสมอปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมนะคะแล้วก็ กระพริบตาบ่อยๆอันนี้ช่วยได้เพื่อเบรกการจ้องนานๆและเคลือบชั้นน้ำตาไม่ให้ตาแห้งด้วยนะคะก็เป็นการป้องกันที่ ช่วยได้ก่อนที่จะเป็นโรคค่ะ ก็คือปกติภาวะสายตาผิดปกติของเราเนี่ยก็จะมีสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงใช่ไหมคะสายตาสั้นเนี่ยโดยทั่วไปถ้าธรรมชาติถ้าสมมุติเราสั้นอย่างเดียวไม่ได้มีเอียงแบบเนี้ยการมองใกล้เราจะชัดกลุ่มนี้เราจะไม่ต้องเพ่งเยอะเพราะธรรมชาติคนสายตาสั้นมองใกล้ชัดอยู่แล้วกลุ่มนี้ก็ตัดไปในขณะที่กลุ่มที่เป็นสายตาเอียงหรือสายตายาวสองกลุ่มเนี้ยแสงมันไม่ตกในจุดที่เราต้องการจะรับภาพนะคะซึ่งปกติเราก็จะตัดแว่นมาเพื่อหักเหให้แสงตกในจุดที่ต้องการรับแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นปุ๊บร่างกายเราจะพยายามช่วยเหลือตัวเองนะคะก็ต้องเกร็งกล้ามเนื้อรอบๆลูกตาให้มันเกร็งมากขึ้นเพื่อบีบให้จุดโฟกัสเนี่ยไปตกที่จุดที่ควรจะรับกลุ่มเนี้ยมันก็เลยต้องเกร็งต้องเพ่งต้องใช้กล้ามเนื้อรอบตาเยอะซึ่งถ้านิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าต่อเนื่องนานๆเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงแบบนี้ก็เหมือนการยกเวทให้กล้ามเนื้อรอบๆตานะคะเขาก็จะล้าเป็นปกติ ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยภาวะตาล้าถามว่ามันเป็นโรคร้ายแรงจะทำให้ตาบอดอะไรเลยไหมจริงๆไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะเป็นโรคที่เกิดจากการใช้งานการทำงานและคีย์ของโรคตาล้าคือพักแล้วต้องหายเพราะฉะนั้นถามว่าจะส่งผลร้ายแรงอะไรไหมในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเป็นผลระยะสั้นมากกว่าที่อาจจะทำให้เราทำงานต่อเนื่องนานๆไม่ไหวนะคะทำงานได้สั้นลงหรือว่าใช้สายตาไม่ได้มันปวดมากแบบนี้มากกว่าเป็นผลเสียในระยะสั้นในเฉพาะหน้ามากกว่าสำหรับวัยอย่างพวกเราที่ใช้หน้าจอเยอะทำงานหน้าจอตลอดเนี่ยนะคะก็ฝากเคล็ดลับ4ข้อในการดูแลสุขภาพตานะคะข้อที่1อย่าลืมเตือนตัวเองสูตร20 20 20นะคะทุก20นาทีที่เราเพ่งที่ใกล้ต้องเปลี่ยนโฟกัสไปเพ่งที่ไกลอย่างน้อยระยะ20ฟุตหรือเท่ากับ6เมตรเป็นระยะเวลาอย่างน้อย20วินาทีจึงชิปกลับมานะคะนี่ข้อที่1ข้อที่2เตือนตัวเองให้กระพริบตาบ่อยๆเวลาที่เราจ้องหน้าจอเพื่อให้ชั้นน้ำตาเคลือบตาได้ดีหลีกเลี่ยงโรคตาแห้งปัญหาเรื่องตาแห้งตามมาข้อที่3ปรับสภาวะแวดล้อมการทำงานให้เราใช้สายตาได้นานนะคะได้แก่การปรับหน้าจอให้ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อยให้สบายและน้ำตาเคลือบชั้นน้ำตาได้ดีแสงสว่างในห้องต้องพอเหมาะกับแสงสว่างหน้าจอนะคะความชุ่มชื้นในห้องต้องพอเหมาะและข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆก็คือหมั่นตรวจเช็คสุขภาพตาพบคุณหมอตาอย่างน้อยปีละครั้งโดยเฉพาะท่านที่อายุเกิน40ปีอันนี้เป็นคำแนะนำมาตรฐานของทั่วโลกที่ควรตรวจคัดกรองโรคตาอย่างน้อย1ครั้ง